เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฝรั่งบักสีดาบ้านเฮานี่นะครับ ที่เฮาห่อไว้เนี่ย เบิดเนี่ย สามต้นเนี่ย มันสิเป็นจั่งใด มาแกะเบิ่งกันเลยครับ โอ้ มือเดียว มือเดียว ว้าว นี่แหละครับ ผลผลิตครับผม นี่มันก็จะออกมาสวยๆ แบบนี้แหละครับ ถ้าเราห่อไว้ครับผม นี่ ถ้าเราไม่ห่อล่ะครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดู มาดู มาดู ถ้าเราไม่ห่อก็จะเป็นแบบนี้ครับ อีเกียกินครับผม ครับ <laughs> ห่อก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับ ถ้าห่อก็จะเป็นแบบนี้ ผลสวยๆ ครับผม นี่อีกสองลูก นี่อีกลูกหนึ่งสวยๆ เลย นี่ โอเค ครับ นี่แหละครับ จากหมู่บ้านบ่ายโมงก็มาเก็บรายละเอียดตอนเช้าข้างหลังนิดหน่อย ก็นี่ก็เป็นชะอมครับ กล้วย มะม่วง บักมี่ครับ บักมี่ก็สามต้น สี่ต้น ห้าต้นครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นกอไม้ เดี๋ยวก็สิค่อยๆ เคลียร์ ตัดหญ้าก็โอเค อันนี้ก็เป็นฝรั่งนะครับ สามต้น อันนี้ก็จะเป็นมะนาวที่ปลูกไว้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นละมุดครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่ก็เริ่มได้กินแล้ว สิได้กินแล้ว อันนี้เดี๋ยวสิเคลียร์ อันนี้กอไผ่ หน่อไม้บ่ได้มาตัด คุ้มบ้านเพิ่น นี่กล้วยก็มี กำลังงามเลยครับ อันนี้เดี๋ยวมีหน่อมงหน่อไม้แน่ หน่อไม้มีครับ เดี๋ยวค่อยตัด เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน ตัดหญ้าเพิ่งเสร็จ เหลือตรงนี้นิดหน่อยครับ ก็ต้นบักมี่ล้ม เดี๋ยวสิตัดออก ล้มใส่ มันหน่วยมันหลายๆ อันนี้น้ำผมหกคักครับผม อันนั้นต้นบักม่วงข้างหลัง บักพร้าวเริ่มออกหน่วยแล้วครับ จากหมู่บ้านเข้ามา นี่ครับ เริ่มตัดหญ้า โอเค นี่มะพร้าว เดี๋ยวมื้อนี้สิจัดการมันครับ นี่ต้นขนุนครับผม รอกวาดกวาดใส่โคนต้นเพื่อเป็นปุ๋ย นี่ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวโซนนี้สิลงมะละกอ จะเอามะละกอลงให้หมดเลย เนี่ย เดี๋ยวขุดมะละกอมาลง มาลง มาลง แถวสักมะละกอสักหกต้น ครับ ตอนแรกว่าตรงนี้เดี๋ยวเอาออก ว่าจะลงทุเรียน หรือว่าก็บ่นั่นก็สิลงลำไยคริสตัลครับ ตรงต้นมะละกอต้นนู้นสักสามต้น จากนี้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สามต้นครับ โอเค เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดครับผม กะตอนนี้เวลาสิเที่ยงครับ สู้ตาย ครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปด้วยดี ต้นกระถิน เอ้ย ชะอม ต้นกล้วยก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อย เหลือต้นมะม่วงครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนี้ มะม่วง ใบหญ้า โอ้โห เงียบกริบ ท่อ มา นี่ กองขยะอยู่ตรงนั้น หาย ครับ ขนุนครับผม นี่ฝรั่ง ก็รอเก็บขยะนิดๆหน่อยๆ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จ ฝรั่งนี่ บอกคำเดียวว่าหวานมาก เดี๋ยวมากินกัน ต้นกล้วย เรียบร้อย กอไผ่ เรียบร้อย ตรงนี้รอขยะตรงนี้เก็บ เสร็จเรียบร้อย โอเค มะพร้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บ จบ บริบูรณ์ พรุ่งนี้ก็เก็บรายละเอียด ถือว่าสะอาดเอี่ยม ว่าซั่น ครับ เสร็จเรียบร้อย โอ้ย เมื่อย สองมื้อเต็ม